สวัสดีจ้ะทุกคนพามาเก็บหน่อไม้ หน่อไม้ไล่กอหน่อใหญ่ๆ อยู่ข้างทาง เดี๋ยวเขาก็มาตัดเนาะ เก็บ เดี๋ยวเขามาตัด นี่ เดี๋ยวเขาก็มาตัดทิ้ง อยู่ข้างทาง เก็บ เนี่ยมันหน่อใหญ่ๆ อยู่ข้างทางเขาขี่รถผ่านไปผ่านมา ต้องรีบเก็บก่อนคนจะมาเห็น คนขับรถผ่านไปผ่านมา ฟ้าวหักเอา เอ๊ะ นี่จ้ะหน่อไม้หน่อไม้ที่เก็บมาตะกี้นี่ เก็บแบบฟ้าวๆ ย้านเขาเห็น <laughs> ได้หลายอยู่เดะล่ะเพื่อนกลม ได้กินหน่อไม้แล้ว ได้กินหน่อไม้แล้วหน่อไม้สดครั้งแรก ครั้งแรก ครั้งแรก จ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งไว้จะได้บ่พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้า บ๊ายบาย